นี่ครับวันนี้มาปลูกต้นทองหลางป่านะครับ ก็ดูเป็นไม้โขดอย่างหนึ่งกันครับแต่นี่ ก็จะมาปลูกด้วยชำไว้ก่อนครับก็จะชำก่อนเดี๋ยว มันขึ้นยังไงแล้วก็เดี๋ยวก็ คิดอีกทีนะครับ ว่าจะไป เกาะหินหรืออะไรประมาณนี้ครับแต่ให้มันขึ้นก่อน ตัวนี้ก็เอาปูนแดงทาแล้วก็ ทายาเร่งรากนะครับแล้วก็ ลดเดี๋ยวก็เอาไตรโคโนมาลดดินเนี่ยครับดินเนี่ยคือหมักเองนะครับก็มี ขี้วัวนะครับ แล้วก็ ขุยมะพร้าวแล้วก็ใบก้ามปูนะครับมาหมัก คลุกเคล้าให้กันเข้ากันนะครับ แล้วก็ หมักไปครับ หมักประมาณเดือนหนึ่งให้มันไม่ร้อนจับแล้วไม่ร้อนนะครับ ก็ใช้ได้นะครับตรงนี้ก็คือมีดินด้วยนะครับดินที่มากับใบก้ามปูนิดหน่อยครับไม่ต้องเยอะ นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ปลูกไปเลย นี่ว่าจะปลูกแค่ตรงนี้นะครับรากใส่ไปนิดเดียว ให้ติดก่อน ให้มันติดดีแล้วเราเดี๋ยว ให้มันรากขึ้นแล้วเราก็ย้ายอีกทีหนึ่งเราจะไปปลูก เป็นประมาณไหนนะครับแล้วเดี๋ยว อัปเดตให้ดูอีกทีนะครับว่า ต้นทองหลางป่าเป็นยังไงนะครับ ก็ชำไว้ก่อน แค่นี้ครับแล้วอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ นี่ครับทองหลางป่าครับปลูกมาเดือนกับ6 วันแล้วครับ แตกใบเล็กๆแล้วครับ นี่ก็แตกมา เป็นอาทิตย์แล้วนะครับเล็กๆเพิ่งเป็นใบใหญ่ขึ้นมาก็ เพิ่งว่างถ่ายให้ดูนะครับ แล้วก็รดน้ำ วันเว้นวันนะครับแต่ผมใช้รดน้ำวันเว้นวันนะครับแล้วก็ไม่ตายนะครับเกิดขึ้นแล้ว ไม่ตายแล้วครับ แล้วจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับว่าใบออกมาเป็นยังไงนะครับ นี่ครับทองหลางป่าครับนี่ต้นนี้ปลูกมา เดือนกับ17 วันแล้วครับ ตั้งแต่ใบเล็กๆครับใบเล็กที่แบบที่ถ่ายดูคราวที่แล้วเนี่ยห่างกัน11 วันนะครับได้ใบใหญ่ขนาดนี้แล้ว ใบก็เป็นรูปหัวใจก็สวยดีนะครับ เนี่ยแล้วเราจะตัดเป็นพุ่มยังไงก็รอดูครับแล้วค่อยถ้าเราวางไว้คอยหมุนด้วยนะครับพวกนี้จะเอ็นหาแสงนะครับ แล้วคอยหมุนตัวหมุนต้นมันนะครับว่าเปลี่ยนมุมการรับแสงมั่งน้ำก็ลดวันเป็นวันนะครับ ก็ดูแลไม่ยากนะครับต้นนี้ง่ายๆครับ ก็ระวังเพี้ยหน่อยอะไรเงี้ยครับพวกนี้ ถ้าใครชอบไม้โขดนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ เนี่ยเราหาโขดที่เราชอบนะครับ ผมก็มี เจอโขดชอบๆแล้วก็ซื้อมานะครับ แล้วจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าเป็นยังไง เนี่ยครับทองหลางป่าครับปลูกมา2 เดือน 17 วันครับ ห่างกับการถ่ายครั้งที่แล้วนี่ครับ21 วันครับ ได้ประมาณนี้ครับ นี่ก็ ถ้าอยากย้ายไปปลูกกระถางใหม่ก็ได้แล้วครับ อย่างเงี้ย ให้เราก็หากระถางสวยๆนะครับ แล้วก็โรยหินภูเขาไฟตรงนี้สักหน่อยหนึ่ง ก็สวยแล้วครับ หากระถางสวยๆมันก็จะสวย มันก็เป็น ต้นไม้ต้นหนึ่งสวยนะครับฟอร์มมันได้นะครับ พวกทองหลางป่าเนี่ย ก็สวยโขดมันจะดูแบบ เป็นแตกลายเนี่ยครับ ถ้าใครชอบแบบโขดแตกลายแบบ ดิบๆนะครับ หา ก็สวยสวยอีกแบบนะครับ มันเป็นโขดลายสวยนะครับ แล้วใบก็สวยดีครับ เป็นใบหัวใจ นี่ครับ ถ้าใครชอบก็ลองหามาปลูกนะครับนี่ครับใบหัวใจครับ สวยดีครับต้นนี้ ต้นทองหลางป่านะครับ มันมีโขดหลายแบบครับ แบบ แตกลายสวยๆเลยก็มีครับ แล้วแต่จะหานะครับ ผมก็มีอีกต้นนะครับเดี๋ยวให้ดู เนี่ยครับ ต้นนี้ยัง ไม่แตกยอดเลยนะครับ ก็ปลูกมาสักพักแล้วครับ เพิ่งได้มาใหม่ โขดก็กลมๆดีครับ ก็สวยดี แต่เดี๋ยวสักพักครับก็คงแตก จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ แต่ต้นนี้ปลูกก่อนครับต้นนี้ ก็เลยออกก่อน ต้นนี้เพิ่งได้มาอาทิตย์หนึ่งกว่าๆเนี่ยครับ ก็ใครชอบก็ลองหามาปลูกดูนะครับ ทองหลางป่าครับ นี่ครับทองหลางป่าครับ ปลูกมา2 เดือน 15 วันครับ นี่มีแตก ใบเล็กๆครับ เงี้ยรอดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับทองหลางป่าครับ ตัวนี้ปลูกมา2 เดือน 23 วันนะครับ ห่างกับที่ถ่ายครั้งที่แล้วนะครับ8 วันครับ ที่ต้นเล็กๆใบเล็กๆนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวจะดูฟอร์มเป็นยังไงนะครับ ค่อยๆเลี้ยงฟอร์มไป ตัวนี้ต้องคอยหัน หาแสงนะครับ พอดีถ้าไม่หันมันจะเอนนะครับ ค่อยๆหมุนคอยจับ เปลี่ยนทิศการรับแสงมั่งครับ นี่ครับทองหลางป่าครับ ต้นนี้ปลูกมา4 เดือนกับ9 วันแล้วนะครับ ก็เริ่มสวยแล้ว เลี้ยงไปเรื่อยๆครับพวกนี้ นี่โขดมันนะครับ แตกใบมา ก็ดูแลไม่ยากครับ แดดเต็มวันได้ครับ แต่ผมนี่ครึ่งวันนะครับ แล้วก็ รดน้ำวันเว้นวันหรือว่าทุกวันก็ได้ครับ แต่ผมรดน้อยนะครับ ถ้าทุกวันผมจะรดน้อยเลย หรือว่าวันไม่วันผมก็ยังรดน้อยอยู่นะครับไม่ให้เยอะนะครับ นิดๆพอ พวกนี้มันทนอยู่แล้วครับเราไม่ต้องเป็นต้องรดมันเยอะ นะครับแล้วก็คอยหมุนด้วยนะครับเพราะมันจะเอ็นนะครับพวกนี้ คอยหมุนปรับไปมุมนี้มั่งมุมนี้มั่งเพื่อถ้าแสงมันไม่มาเต็มวันนะครับถ้าเราครึ่งวันจะมาฝั่งนี้ เราก็หมุนมั่งนะครับพวกนี้ ถ้าไม่หมุนมันจะเอ็นนะครับ ครับแล้วจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ เนี่ยครับอีกต้นหนึ่งนี่ต้นนะครับ อันนี้คือ ต้นนี้จะออกไปเหลืองนิดนึงมีลายแดงนิดหน่อยครับก็ฉีดยาฆ่าลายแดงไปแล้วนะครับ แดดเต็มวันก็ ถ้าเกิดเนี่ยผมยกมาจากแดดนะครับเนี่ยมันใบจะหุบๆหน่อย ก็คือแดดเยอะไปนิดนึงครับ ถ้าจะให้ดีก็สัก 30% ใช้สแลน 30% นะครับกำลังดีครับหรือ 50% อะไรก็ได้ครับ แล้วแต่สะดวกถ้าครึ่งวันเนี่ยนี่วางแบบวางในร่ม มันมีแค่ครึ่งวันนะครับก็ใบจะอ้าอย่างเงี้ย แต่พวกนี้ถ้าเกิดเราเอามาไว้ในร่มนะครับ ใบก็หรือรดน้ำก็ ใบก็กลับมาอ้าเหมือนเดิมนะครับ ก็แล้วแต่ใครชอบนะครับก็แดดเต็มวันก็ดีใบมันไม่ยืดไม่ตากไม่ยาวนะครับเนี่ย นี่คือเอาไปลองนะครับว่า แดดเต็มวันเป็นยังไง หรือถ้าใครไม่มีแดดทั้งวันก็ เนี่ยครึ่งวันก็ไม่เป็นไรครับ ก็ได้เหมือนกัน แต่มันจะยาวนิดนึงนะครับ อันนี้จะการตั้นกว่า แล้วแต่ใครชอบนะครับก็ แล้วแต่ที่เรา บ้านเราเป็นยังไงนะครับแล้วแต่ใบออกจะ ถ้าแดดเต็มวันก็ไม่ใบมันจะไม่เข้มเขียวนะครับ ถ้าเต็มวันเหมือนแบบมันหาแดดยากครับมันก็เลยใบเขียวเข้มคลอโรฟิลเยอะ ถ้านี่ก็จะใบเขียวน้อยหน่อย แต่นี่ปลูกมานานครับต้องเปลี่ยนดินอาจจะแร่ธาตุหมดแล้วครับ